การที่ผู้ถูกร้องทั้งสองเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าว มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองมีพฤติการในการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพื่อการเรียกร้อง ให้มีการทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้ง ดังนั้นผมจึงเห็นว่าการกระทำการกระทำของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจำนวน สี่สิบสี่ ท่าน กรณีร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ทศ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ว่าเป็นการกระทำล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ต้องแยกกันให้ออกนะครับถ้ายุบพรรคหมายรวมถึงสสทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนแต่กรณีที่ผมยื่นวันนี้ผมยื่นจริยธรรม
ค่ะ
ผู้ยื่นชื่อแก้
เพื่อให้เขาถูกตัด
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เพื่อให้เขาถูก
เพื่อเจตนาผมยืนยันชัดเจนว่าการกระทำเหล่านี้เป็นมรดกบาปที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ่ายทอดเป็นกรรมพันธุ์ ดี เอ็น เอ จนมาถึงจากก้าวจากอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลมาจนปัจจุบัน นั้นคุณไม่ทิ้งในการที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เท่ากับว่า คุณยังจ้องที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เช่นเดียวและเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ การร้องตรงนี้ก็คือร้องให้บุคคลสี่สิบสี่คน ถ้าผมความรู้สึกของผมผมเรียกร้องให้ วินิจฉัยแล้วให้ยุติการเมืองไปตลอดชีวิต ไม่ว่ายุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคถ้าพรรคก้าวไกล และสมาชิกพรรคและผู้บริหารพรรค เขาหยุดยุติการกระทำ และเมื่อวานผมก็เห็นด้วยที่เขาลบ ข้อความต่างๆที่ที่ค่อนข้างจะ จะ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 สุ่มเสี่ยงหรืออะไรก็ตามออกไปจากหน้าเฟซแต่ กรณีการแสดงความคิดเห็นอย่างร้อนและที่หัวหน้าพรรคเขาแถลงวันนี้ลองไปดูเมื่อวานที่ผ่านมาเขายังบอกว่าสนับสนุน แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเพราะจริยธรรม จริยธรรมกับการกระทำผิดกฎหมาย ต้องดูให้ชัดเจนนะครับเพราะการทำผิดกฎหมายอาญาต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่กรณีจริยธรรมนั้นจะนำเรื่องพฤติกรรมการกระทำการตั้งใจตั้งแต่อดีตจนถึงส่วนกลางจนถึงอนาคตหรือวันนี้เข้ามาประกอบทั้งหมดแล้วเป็นเรียกว่าเป็นการจริยธรรม เพราะฉะนั้นการกระทำผิดจริยธรรมจึงหนักหน่วงรุนแรงเร็ว